หนึ่งตัวน่าเชียร์กับเบียร์ข้ามคานวันนี้ครับไปกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรครับทีมชาติอังกฤษครับพบกับบอสเนียครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าอังกฤษเปิดมาที่สองช่วงตัวครับ และพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลที่ดีนะครับเปิดแอปสีเขียวแล้วแอดกันมาได้เลยครับเรามีแนวทางดีๆให้พี่ๆเลือกใส่ตามใจกันอย่างแน่นอนครับแอดมาเลยนะครับที่ แอท บี อาร์ ห้าสิบสี่ ครับ สำหรับคู่นี้ครับยังไม่เคยพบกันนะฮะ มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้กันครับ เป็นอังกฤษครับเสมอมาหนึ่งแพ้หนึ่งชนะสามครับบอสเนียชนะสองแพ้สาม ก็เชื่อว่าผู้เล่นทีมชาติอังกฤษครับที่ได้รับโอกาสลงสนามเตรียมจัดเตรียมจัดเต็มเกมนี้อย่างไม่ต้องสงสัยครับ เพื่อหวังอยู่ในชุดไปลุยยูโรรอบสุดท้ายให้ได้ครับหลังทำรายการเรียกผู้เล่นถึง สามสิบสาม รายก่อนจะตัดตัวเหลือ ยี่สิบหก คนเมื่อเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ครับขณะที่บอสเนียครับแน่นอนว่ามาตรฐานของพวกเขาครับนั้นเป็นรองทางฝั่งทัพสิงโตคำรามอยู่หลายช่วงตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ กับการที่เกมนี้ครับจะเป็นการอุ่นแข้งที่ประเทศอังกฤษครับยังไงก็ต้องวัดใจกับทางอังกฤษที่หวังระเบิดฟอร์มเอาฤกษ์เอาชัยอย่างไม่ต้องสงสัยครับ